โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ฮีโร่ ออฟ นิวเวิท หรือว่าเกม hon กันอย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในซีรีส์ที่มีชื่อว่า My Favourite Avatar เองซึ่ง Avatar ที่ผมมาเล่นในวันนี้ได้แก่ Avatar ที่มีชื่อว่า Drunken Fool หรือว่าไอ้โง่ Drunken <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละครับผมก็สำหรับ avatar ตัวนี้ก็มาจาก ซีรีส์อะไรวะ เดี๋ยวนะน่าจะเป็น Holiday เออ Holiday มาจากซีรีส์ Holiday Avatar ครับผมเซตดิเรียกเซตดีกว่า ก็เป็น avatar ที่เปิดขายในวันที่หนึ่งเมษายนนะถ้าผมจำไม่ผิดมาพร้อมกับ Thunder มาพร้อมกับ Thunder เลยตัวนี้ถ้าจำผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนี่ก็มาในมาดของตัวตลกหรือว่าเปียโรนั่นเอง <laughs> ตามนั้นเลยครับผมคู่คุมละครสัตว์หรือเปล่าใช่ป่ะโอเคก็มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอ๋อ อ๋อ เหมือนว่าจะมาดูดเวลก่อนที่จะไป ฟาร์มนะครับผมวันนี้ผมก็ได้เปรียบเลยทำให้ไอเนี่ยไอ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 ตัวเนี้ยไอทารอนเนี่ยเวลน้อยเวลช้ากว่าผม เนื่องจากมันมีตัวดูดเวลอยู่ <laughs> ดีมากผมชอบมากถ้าเจอกับตัวเองนี่ผมเซ็งมากว่าทำให้เวลาผมยืนเลนกลางแล้วผมจะเสียเปรียบเขาอะแต่นี้มันเสียเปรียบผมมาละทารอนเฮ้ยทำไมมันปาไม่ออกวะ โหลาดพลาดอีกแล้วอะทำไงดีแล้วเราเวลสามบอลแล้วผมจะกระโดดไปข้ามเลย โอ้ จริงๆผมเอาได้นะเราตีเร็วเราตีแรงกว่าเขาตั้งเยอะอะ ถึงมันจะ skill แล้วตีผมฟรีๆก็ยังไงผมก็ตีแรงอยู่แล้วอะ ดังเค้นถ้า up skill สองแล้วเวลา skill สามกระโดดไปปุ๊บแล้วติด skill สองมันจะทำให้เราตีแรงโคตรๆน่าจะบอกสักสี่สิบนี่ไงสี่สิบจริงๆด้วย แต่ผมเห็นหลายคนชอบ up เป็นหนึ่งนำจริงๆมันไม่ work นะแนะนำให้ up เป็นสามนำจะแรงมากมากๆถึงมากที่สุด นี่ไงอยากยิงก็ยิงไปเด็ดเอ้ยผมอยากลัด creep อ่ะ ผมไม่ได้ออกโล่มาเพราะผมรีบเอาขวดชิบหายแล้วจะตายไหมเนี่ย อุตส่าห์รีบมาออกโล่มาเพื่อเอาขวดก่อนเลยเนี่ย เฮ้ยมันจะมีคนมา gank มะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยลืม น่ารีบตี creep เลยโอเคได้ละได้ได้ได้ดีละน่าจะช่วยได้เยอะละ ต้องรอสักสามจุดสี่วิก่อนโอ้ยยังจะถึงอีกเหรอวะ อ้อย อ้อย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 กินเหล้าก่อน แต่ได้ขวดแล้วนี่รู้เลย ผมน่าจะฆ่าเขาได้แล้วมั้งให้ผมเดา โอ้ยชิบหายนกตายด้วยคนตายด้วยแต่ขวดผมยังอยู่ไง ประเด็นคือโชคดีที่ขวดผมยังอยู่ ตายวะมันเห็นผมจาก skill สองทารอดนกตาย โอ้โดนยิง โดนยิงนกตายเลย ไม่มีตังค์ซื้อ warp ด้วยต้องซื้อนกก่อนโคตรซวยเลยอ่ะโดน gank แต่เวลหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่เวลหนึ่งนี่เวลอะไรวะเวลสามอิเนสิตมาได้ haste ด้วย เนี่ยผมว่าข้างบนเสร็จแล้วเนี่ย มัน haste ไปแล้วนะ เห็นใช่ปะ ผมมันไม่มีตัวฟาร์มอ่ะทีมันมัน gank ผมเลยอ่ะอ๋อมีลีเจียนฟาร์มนี่หว่าฆ่าได้นะถ้าปิดทางเอา เรียบร้อยหรือเปล่า น่าเสียดายวะผมไม่น่าตายโง่ๆเลย โดนมัน gank มาได้ ถึงไหมเนี่ยถึงอยู่ แต่ประเด็นคือจะฆ่ายังไงดีจังหวะต่อไป เรียบร้อยได้อยู่มั้งได้อยู่มั้ง ไม่น่าจะเลวร้ายอะไรเอ้ยลืมแชร์นก ขอโทษ เพื่อนๆทุกคน เฮ้ยใครมาคีเนซีดมา เหมือนมันจะไม่มีมานามั้งเฮ้ยผมน่าจะเป็น skill สองนำวะอ๋อตายแน่เลย อาจจะฆ่าได้ก็ได้ฆ่าได้ดิไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้ว ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนกตายอีก <laughs> เข็ดแล้วใครมาเนี่ยทารอดมาแล้วผมกลับบ้านดีกว่าวะ ทำไมรอ rune ก็ใช่ที่เรากลับบ้านแล้ว warp มาดีกว่า น่าจะ work กว่า เดินเข้ามากลางก็ได้ปะ น่าจะฆ่าได้ยัง ทารอดมันไม่มี skill หนีมันน่าจะตายง่ายๆ รู้โอ้โห double ด้วยว่ะแต่ก็ฆ่าได้อยู่ดีแหละ damage มันก็ไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นอ่ะ
ระวัง
แต่ผมจะ warp ไปกลางก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งบวกนะ warp มากลางนะ เพราะ warp ไปบนผมขี้เกียจไปรอวะ ไปรอผมว่าฆ่าไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อืม จะบวกมันจะบวกเหรอวะเฮ้ยมันเอาว่ะ มันเอาว่ะมันเอาว่ะโอ้เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะรีบรีบมาเร็วรีบมาเร็วมีรองเท้าปะเนี่ย มีรองเท้าแล้วชิบหายแล้วนะ เบเฮมอสตายโดยปะเนี่ยเอ้ยไม่ตายสักคนเลยว่ะรอดตายแล้วหนึ่งคนแน่นอน แต่ไอเนี่ยไม่น่าจะรอดอีกตัวหนึ่งเฮ้ยผมได้เวลด้วยดีดีแต่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับการฆ่าเขาเลย นี่ไงมาแล้วด็อกเตอร์ยันป่าว่ะรีบไปช่วยด็อกเตอร์ดีกว่าไอ้แต่ด็อกเตอร์มีขวดแต่ไม่มีรองเท้าทันหรือเปล่าวะ ทันอยู่มั้งถ้ามันแหลมมาเยอะๆแหลมมันลึกๆเรียบร้อยไม่ต้องรีบ ให้มันโดน creep ตีไปเรื่อยๆผม up สองไว้ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้พอ combo skill หนึ่งด้วยทำให้ลดความเร็วในการเคลื่อนที่อีกฝ่ายถ้าผมจะไม่ผิดนะใช่เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เวลสอง โอเคแล้วผมก็จะออกเป็นรองเท้านี่โกดแมชเชอร์ เพิ่ม damage ให้ตัวนี้เข้าไปอีก rune เหมือนจะโดนตัดไปแล้วใช่ป่ะ double damage อืม นกจะตายก็ <laughs> เราแวงนกตายอีกแล้ว เอามาไกลเกิน อย่าเอานกออกศึกเอ้ยเดินไปตีไม่ได้ป้อมโดนตีแน่เลย โอเคได้ละกดมาเชอร์ เฮ้ยเหมือนข้างล่างวะ ข้างล่างวะข้างล่างว่าไงวะ ข้างล่างว่าไงวะ เอาแล้วเหมือนจะมีการโหวตบอสปัดปอสปัดปอส อ๋อว่าไง คนเดียวใช่หรือเปล่าใจเย็นเอ้ยผมไม่น่าดีดมันออกมาเลย แต่ผมไม่อยากให้ skill อ้าวโอ้โห หยุดได้สวยงามมากเป็นช็อตหยุดที่สวยงามมาก ไม่งั้นล็อกเตอร์ก็ขำอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ละเฮ้ย จะเอา Gladiator ต่อได้ป่ะด็อกเตอร์ อืมน่าจะถึงอยู่มั้ง ยื้อมันไว้ก่อนอ่ะ อย่าให้มันได้เก็บขวดถึงถึงอยู่กดขวดแล้วเดินไปแถวๆคีปอ่ะ ได้อยู่มั้ง แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขามีมานานตั้งสามร้อยเนี่ย ไปยื้อมันไว้ก่อนแป๊บหนึ่งก็ได้ ได้อยู่มั้งได้อยู่ตีสักทีนึงอ่ะ แต่มันมีรองเท้ากดว่ะ อย่าให้มันได้กดขวดก็พออ่ะ อย่าให้มันได้รูนอ่ะถ้าเป็นไปได้อ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะฆ่าหรือเปล่าต้องมาลองดูกัน แต่ไม่น่าได้มั้งมันติดตันดิ ผมว่าไม่น่าทันว่ะ ต้องลองดูก่อนแต่อันติผมยังไม่อัพนะเพราะว่า ผมคิดว่ามันค่อนข้างเปลือง point ในช่วงแรกแล้ว skill หนึ่งให้มันแรงๆดีกว่า ถึงอยู่มั้งถึงไม่ถึงเนาะ มันมีรองเท้าด้วยไงประเด็น น่าเสียดาย เป็น rune บน rune เฮด invis แต่วะ อ่ะเก็บ invis เถอะ rune invis อ้าวทาลอดเหรอสวัสดี ไหนไหนไหนอ่ะขอพูดแบบหยาบๆนะครับมึงฆ่ากูไว้ใช่ไหมตะกี้ นายฆ่าเราไว้ใช่ไหม ไหนขอล้างแค้นหน่อยดิ รอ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 ผมถึงอ่ะ เอาเลยได้ปะเดี๋ยวรอตัดรอรอตัดมันชาร์จด้วยนะ เอาเลยก็ได้มั้งมันไม่ยอมชาร์จว่ะ มันไม่ยอมชาร์จมันทำอะไรของมันอยู่อ่ะ เรียบร้อยไม่อยู่หรอ หรือว่าที่พอสเพราะว่าไอ้นี่มันไม่อยู่ อ้าวเวนตัดต้นไม้เฉย อ๋อมันพอเพราะมันไม่อยู่มั้ง เอาเป็น skill หนึ่งไปเลย โอเคก็ item ต่อไปผมจะออกเป็นเนี่ยผมลดเกราะลดเกราะหรือว่าจะออกเป็นนี่ก็ได้นะ ออกเป็นพวกโลบล็อกอะไรพวกนี้ถ้าสมมติเกมเสียเปรียบหรือเกมได้เปรียบอ่ะผมเอาลดเกราะดีกว่าไม่ออกลดเกราะก็ออกไอเนี่ยไหนว่าอินสนิทเลียสอ่ะ ไหนว่าไหนว่าเนี่ย หน้ากากแลกเลือดอ่ะก็ดีนะแต่ผมออกลดเกราะ แต่ผมดูแล้วเกมนี้มันแล skill โอ้โหเรียบร้อย จะเข้าไปช่วยทันไหมเนี่ย เหมือนจะไม่น่าทันหรือเปล่าไหนว่ารถเกาะ เหมือนจะไม่ทันหรือเปล่าทันปะวะแต่ผมวิ่งเร็วนะสี่ร้อยห้าร้อยนะ โอ้ชิบหาย มันต้องสู้แล้วว่ะ
Serial killer.
โอ้โหสู้ไม่ได้แล้วว่ะโอ้ยโดนเรียบโอ้ยแต่ข้างหลังฆ่าได้อยู่มั้งโอเคอยู่โอ้แล้วมันมาเยอะเกินอ่ะตายดิ รออะไรอ่ะ ตายดิ โหแล้วเป็นแต่ละตัวที่ skill อย่างแรง เนี่ยสวัสดีวิ่งผิดทางตายได้เนี่ย เกิดมาตายเลยเรา น่าเสียดาย ผมก็ไม่น่าซ่าเลยแค่ทีเดียวมันก็จะตายแล้วถ้าผม ulti ผมรอดแล้วเนี่ย ผมก็ไปทะลึ่งไง ทำเซียนไม่ยอมอัพ ulti เน้น skill แรงๆก่อนไม่เน้น skill ป้องกันตายเลย โทษใครไม่ได้นอกจากโทษตัวเอง น่าเสียดายจริงๆ จะทำไงไปบนได้ปะ สีเทาลีเจียนผมว่าฆ่าได้นะ แต่เขาดูออกก่อนว่าออก item เฮ้ย ของมีนิดเดียวเองด้วยฆ่าได้แหละถ้าไม่มีหวาดหน้าป้อมนะ แล้วถ้ามันไม่ดวงดี จนที่มันแบบ ปั่นแล้ว คีปตายเร็วนี่น่าจะฆ่าได้อยู่มั้ง เหมือนเห็นแต่ไม่เห็นหรอก มาตีคีปดิ ไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม ถ้ามันไม่มีหวาดมันไม่เห็นผมหรอกตอนนี้เป็นดึกอยู่
ศัตรูหายไปโจมตี
ฆ่าโซติกก่อนก็ได้มั้ง เรียบร้อยไม่ได้ดูด้วยมั้งผมว่า จะวิ่งไปลาดคีฟอย่างเดียวเลย <laughs> เหมือนข้างล่างจะบวกว่ะแล้วข้างล่างบวกแล้ววาร์ปทันไหม เราจัดเหมือนจะบวกได้หรือเปล่า ผมวาร์ปดีไหมเนี่ยไม่วาร์ปหรอกฆ่านี่ดีกว่าฆ่ามันได้มั้ง ระวังทารอด โหแต่ผมว่าไอเนี่ยตายก่อนแล้วหนึ่งตัว แต่ผมไม่มีนี่นะดิ skill อะ ถ้าผมเป็นทารอดผมจะวิ่งไปไหน
ระวัง
ข้ามนะปะ เดี๋ยวมาตันสักทีเดี๋ยวรับ skill ให้ก่อนเอ้ยออกมาก่อนออกมาก่อน ตายปะ ผมไม่ตายหรอกแต่เพื่อนเราจะตายดิ ฆ่าได้แล้วหนึ่งตัวได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งได้อยู่มั้ง ไอ้ด็อกเตอร์มาว่ะ เรียบร้อย ผมไม่น่ากด ulti เลยเฮ้ยเข้าไปไม่ได้เข้าไปตอนนี้ไม่ได้ครับผม โอ้โอ้แลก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 ไม่น่าตายหรอกมั้ง ไม่น่าตายหรอกรีบไปดีกว่า โหมาไวมากอีกทีม เพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้เองอ่ะลิเจนแนมาแล้วอ่ะแล้วเหมือนจะโหวตพอสอีกรอบป่ะผมอ้าว กล้วยหอม <laughs> กล้วยหอมมันพอสเร็วจังใครวะเนี่ยกล้วยหอม ฮะเดี๋ยวกล้วยหอมทีมเรานี่เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ
มันเป็นบั๊ก
มันเป็นบั๊กด้วย มีงี้ด้วยเหรอวะ แต่เกิดมาผมเพิ่งเคยเจอไปอันพอทีมชาวบ้านเขาเฉย ยังไม่หมดเวลาเลย โอเคผมออกนี่รอเลยแล้วกันไหนว่า Infinitarius โอเคเราปรับเป็นรถเกราะไว้ครับผมจะได้เตะแรงๆแต่แล้วอันติผมตั้ง สามวิเนี่ยตั้งไม่ถึงตั้งหรอกไปลุย let's go เอาไอ้นี่ก่อนเลยตัวฆ่าง่ายจริงก็ฆ่าไม่ง่ายเท่าไหร่หรอก มันก็ฆ่าง่ายสุดแล้วถ้าเทียบกันแล้วอ่ะ อ้อยโดนไม่โดนนี่หว่าอ้าวเรียบร้อย เรียบร้อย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  มีใครอีกหรือเปล่าเรียบร้อยเอา อ้อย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 ขอลงมาก่อน ให้พี่ได้เดินสะดวกกันเนาะโอ้โหมัน skill รัวๆเลยว่ะอ้อยอ้อยอ้อยโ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 ย รีบไปดิฟ้า เรียบร้อยผมการบวกครั้งนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จมาก นี่ไงตี creep ตรงนี้ได้ด้วย สุดยอด ผมคาดอีกประมาณห้าร้อยนะผมได้เป็นนี่ละ หน้ากากแลกเลือดมี rune ไม่มี rune ถ้าผมไปทะลึ่งดันกลางนี่ผมจะตายไปเนี่ย มีเลือดอยู่แค่เนี้ย แต่มันร้อนตังว่ะ เผลอๆผมตายได้เนี่ย ขาดอีกสองร้อยโอ้โห ไม่ดีกว่าโอ้โหไม่ดีกว่า ไปเถอะ ไปเหอะไปเหอะ ปาล์มก่อนจะได้ของแล้ว นี่ น่าจะได้แล้วละมั้งน่าจะได้แล้ว ไหนว่านี่ไงเรียบร้อยได้วาร์ปด้วย โหแล้วเหมือนจะมีการฆาตกรรมอีกแล้วผมเล่นบนใครเนี่ยลีเจียนแหน ลีเจียนแหนโหแล้วเหมือนนี่จะหลุดไปยาวเลยครับผมกีเนสิตอีกทีนึงนะ เกมนี้สี่ต่อห้าหรือนี่ เมื่อกี้มันเพิ่งฆ่าผมไปเองตอนต้นเกมแต่ตอนนี้ไปซะแล้ว วาร์ปกลางดีฝ่า โอเคได้มาแล้วหน้ากากแลกเลือด แล้วเดอะดาร์กไม่มีอะไรเลยเหมือนจะดองตังไว้หรือเปล่าสามพันสองครับผม ดองไว้ออกของให้เดียวเลยสินะ อ้อเจ็บ อิตาโยะ นี่ใครวะเนี่ย รีเจนแนของก็ยังไม่กระเตื้องเลย แต่ผมว่าเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วนี่ใครเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยผมอันติไปแล้วผมอันตินี่ใครเนี่ยนี่อโซก็หลุดเหรอวะร้านเดียวกันปะเนี่ยแต่มีคนเล่นอยู่อ้อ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 อ้าวอ้าวทำไมยังเข้ามาอีกอ่ะ
Controller even plugged in?
โหแล้วเหมือนเขาจะหลุดผมสงสารมากเลยเนี่ย เป็นใครใครก็เซ็งหลุดอย่างเงี้ย ตรงๆนะผมสงสารแต่มันก็ทำไงได้อะ ถ้าผมกดหยุดเงี้ยยังไงทีมเราก็ไม่กดหยุดได้หรอกดูจากทรงแล้วอ่ะ ก็น่าจะสิบห้าคอนนะครับเกมนี้ก็จบเร็วหน่อยผมก็ไม่ได้ดูถูกหรือไม่ได้อะไรนะแต่ว่า มันน่าสงสารจริงอ่ะเป็นใครใครก็เซ็งนั่นแหละมาหลุดตอนนี้แต่ต้นเกมเขาก็แก๊งผมมาเยอะเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่น เดี๋ยวผมก็น่าจะจบกันไวๆหน่อยนะเกมนี้ แล้วหลุดแล้วเขาไม่มี pause แล้วเพราะว่าทีมเราเดอะดาร์กไป unpause เขาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หลังจากที่นั่นแหละหลังจากที่เขากด pause เลยอ่ะ แล้วเหมือนจะเอาแม่งเลยนี่ไงเรียบร้อยเฮ้ยแล้วเหมือนมี combo ว่ะอ้าวนี่ไง combo combo เรียบร้อย ก็นั่นแหละนะก็ว่าไปตาม สถาปัตยกรรม <laughs> ไม่ใช่ตามยถากรรมนะครับผม ขอโทษด้วยจริงๆนะขอโทษแดนเดอะดาร์กทีมเราด้วยที่ไป unpause นาย จริงๆมันจะมีให้อยู่หนึ่งนาทีก่อนที่เราจะสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไร unpause แล้วแต่นี่มันคือกดโหวต pause ปุ๊บหยุดปั๊บอ่ะ unpause ปั๊บเลยเดอะดาร์กเรากล้วยหอม น่าจะเป็น bug ของตัวเกมครับหรือไม่ก็เป็นโปรหรือไม่เป็น mod ผมก็ไม่รู้ล่ะเออเฮ้ยเราก็มีเรื่องนึงไว้ที่ผมอยากพูดมากเลยนี่ เรื่องสลับเป็ดใครได้ดูบ้าง คลิปอะไรอ่ะกาลีน่ารีเบิร์ดอ่ะฮอนกาลีน่ารีเบิร์ดที่เขามาเล่นในเซิร์ฟไทยอ่ะเห็นป่ะ โคตรโหดอ่ะ ไม่ใช่เขาโหดนะ แต่ใครที่โหดรู้ไหม คนไทยเออเดี๋ยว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 คนไทยนี่แหละโหดมากเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วไง ตายดิตายดิอ๋ออ๋อโดนจับเรียบร้อย คนไทยแหละที่โหดมากที่ไปแบบด่าเขาว่าเจอฝรั่งแล้วก็ไปเกรียนแตกไปโทรใส่เขาไปบูชีตเขาอะ เป็นอะไรที่ผมอายจริงๆนะผมดูแล้วผมอายอะ คือมันไม่ควรไปทำอย่างนั้นเลยจริงๆอะ ไปเกรียนแตกอะไรเงี้ยไม่ดีเลยผม ไม่แนะนำไม่ทำอะผมเอ้ยแต่ยังไม่คอนว่ะ สิบห้าทีเขายังเล่นอยู่ได้ถือว่าใจสู้เหมือนจะรอให้หลุดชัวร์มันรอให้หลุดเอ็มมาจะได้ลดน้อยๆไอ้นี่มันจะได้ลบเยอะๆเป็นความคิดของคนไทย <laughs> น่าสงสารมาก มันลบสองเท่าครับผมถ้าแบบว่า หลุดแล้วก็คอนเนี้ย น่าจะรอให้เขาคอนน่าจะรอให้เขาหลุดกันละผมว่า จะได้ลดน้อยๆอะไรเงี้ย มาคิดกันดีกว่าออกอะไรดีออกอะไรดีอ่ะ ผมอยากได้ของเพิ่มเลือดแต่ไม่ต้องหรอกมั้งผมบอกนี่เลยละกันจอกเลาะ จอกเลาะเลย ไอ้ฟาดแรงๆหน่อย ถีบแรงๆถีบแรงๆ ไป let's go let's go go อ้ออ้ออ้อหลักๆอีกแล้ว ค่าทันไหมเนี่ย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 อ้าว โอ้วินวอล์กว่ะค่ายนี่ก็ได้วะ โอ้แล้วผมขยับไม่ได้ไงเอ้ย ชิปเอาได้อยู่ อ๋ออ๋อเจ็บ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 เอาก่อนเอาก่อน โอ้แรงนะเนี่ยทำเป็นเล่น ซื้อยาแดงก่อนปึ๊บปึ๊บเฮ้ยทำไมซื้อไม่ได้ โอ้ยทำไมซื้อไม่ได้โอเค กดไม่ติดอ่าแล้วมีใครยังอยู่ในวงล้อมนี่ไงรับโซดี้เรียบร้อย ว่าไงต่อว่าไงต่อด็อกเตอร์ ว่าไงด็อกเตอร์ว่าไงซื้อดัตมาบ้าง ผมต้องใจเย็นรอสักหนึ่งวิถึงสองวิแล้วค่อยกระโดด ว่าจะได้ทำให้ skill สองของด็อกเตอร์มันมีประสิทธิภาพที่สุดไงเพราะถ้าผมกดหยุดผมโดดปุ๊บมันก็เหมือนหยุดอีกทีอ่ะ ถูกไหม แล้ว skill ด็อกเตอร์มันอยู่ประมาณสองจุดห้าวินะถ้าผมจำไม่ผิด ไม่สองจุดห้าวิเอ้ยเดี๋ยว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  โดนทารอต อืมฟาร์มอีกนิดดีกว่า นี่ครับผมออกไปแล้วหลุดไปแล้วหนึ่งตัวน่าจะได้จบคลิปไปแล้วครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมถึงแม้ว่าคลิปมันจะสั้นไปหน่อยก็เถอะเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์มีอะไรก็สามารถ comment กันมาได้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัว ลาไปอย่างเท่านี้ครับเอ้ยเขายังไม่คอนอ่ะหลุดแล้วอ่ะ ใจสู้มากเลยนี่ผมอ่านเกมพลาดหรือเนี่ย มะไม่นะ ไม่คอนก็ไม่คอนมาไม่คอนก็ตีให้คอนเลย เดี๋ยวจะยัดเยียดความคอนให้เฮ้ยเฮ้ยอย่ายืนเฉยเดี๋ยวโดนกาเดียเตอร์ skill ตาย มันจะเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย ผมไปซื้อยาแดงก่อนดีกว่า มาได้เวลาขึ้นบ้านแล้วล่ะต้องยัดเยียดการคอนเฮ้ยเดอะดาร์กเกมนี้ออกนี่ครับผมออกดาบแดงกับคอนสตาร์ทนะไม่ออกเอลเดอร์พาราไซหรือว่า ไม่ออกรูนเคเวอร์นะผมว่าเป็นความคิดที่ดีนะ อืมดีกว่ารูนเคเวอร์ตั้งเยอะมันไม่ใช่โหมด normal ที่ต้องมาฟาร์มอ่ะ มันเน้นตีคนก็ออกของตีคนดีกว่าผมคิดว่าขวานตีกระจายมันเหมาะกับโหมด normal มากกว่านะเพราะมันต้องเอาไปฟาดกับ creep ถูกไหม โอ้ยผมจะโดน ผมโดนมันล็อกหัวไว้อยู่อ่ะ เฮ้ยไปแล้วว่ะ wind walk ไปแล้วด้วย ไม่ได้นะเนี่ย ฆ่ามันก่อนเรียบร้อยผมไม่ทำเป็นต้องกดอีกทีเลย เรียบร้อยน่าจะคอนแล้วมั้งผมว่าเพราะว่าตายยกแก๊งเจโนไซด์แล้วว่ะ ถ้าไม่คอนนี่ก็สปิริตนี่ไงมาละ ก็ตามที่บอกครับผมขอบคุณที่รับชมมันก็รอติดตามชมคลิปหน้าเลยครับผม bye จ้า bye จ้า bye bye ยูฮูลาก่อยนะจ้านี่ drunken fool ไอ้บ้า drunken ครับผม bye bye